สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แจ้งข่าวชาวนาครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะครับ ลงข่าวนี้ เราก็นำมาอ่านให้กับพี่น้องชาวนาฟังหัวข้อข่าวครับ เปิดวาระร้อนประชุม นบขนัดแรกในรัฐบาลอนุทิน สู้ศึกราคาข้าวตกต่ำรายงานข่าวเผยว่าในช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติในวงเล็บ นบขครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ภายใต้รัฐบาลใหม่ณทำเนียบรัฐบาล โดยการประชุมครั้งนี้จะมีนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีเป็นประธานสำหรับวาระสำคัญในการประชุมครั้งนี้ เรื่องที่จะแจ้งให้ที่ประชุมทราบได้แก่สถานการณ์ข้าวไทยและข้าวโลก ความคืบหน้าผลการดำเนินมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด และปีการผลิต สองห้าหกแปดทับหกเก้า การสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปี สองห้าหกแปด และการจัดทำบันทึกความร่วมมือ Memorandum of Cooperation ด้านการค้าข้าวระหว่างไทยกับสิงคโปร์ ส่วนเรื่องเพื่อพิจารณาได้แก่การทบทวนโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองห้าหกแปดทับหกเก้า การขอขยายระยะเวลาโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้แก่ ให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกข้าวปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ด มาตรการดูดซับผลผลิตข้าวส่วนเกินปีการผลิตทับ สองห้าหกแปดทับหกเก้า และมาตรการระยะยาวเพื่อปรับปรุงโครงสร้างการผลิตได้แก่ โครงการดูดซับผลผลิตข้าวส่วนเกินปีการผลิต สองห้าหกแปดทับหกเก้า โครงการปรับเปลี่ยนการปลูกข้าวนาปังเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ การสนับสนุน ปลูกข้าวคุณภาพสูงเพื่อเพิ่มมูลค่า การกำกับดูแล คุณภาพข้าวหอมมะลิในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และ ห้า ทบทวนกฎระเบียบการนำเข้าข้าวตามพันธุ์ กร ทบทวนกฎระเบียบ การนำ เข้าข้าวตามพันธกรณีภายใต้องค์การค้าโลก ดับเบิลยู ที โอ ของไทย ส่วนเรื่องที่หก ซึ่งเป็นเรื่อง ซึ่งเป็นอีกวาระสำคัญของการประชุม จะมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการนโยบายและบริหาร ข้าวแห่งชาติในวงเล็บ นบขชุดใหม่ ภายใต้รัฐบาลอนุทินได้แก่ หนึ่ง คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต สอง คณะอนุกรรมการด้านบริหาร คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด สาม คณะอนุกรรมการพิจารณาชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกข้าว สี่ คณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัด ห้า คณะอนุกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ข้าวไทย ทั้งหมดนี้เป็นข่าวที่ฐานเศรษฐกิจลงข่าว ก็นำมาอ่านให้กับพี่น้องชาวนาฟังครับว่าในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ มีการประชุม นบขนัดแรกภายใต้รัฐบาลชุดใหม่ นายกอนุทินเป็นประธานเอง จะมีวาระอะไรประชุมในวันดังกล่าว และเกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวนาตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ตามที่อ่านมาให้ฟังนี้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ